สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับด็อกเตอร์หมอหมีนะครับ ก็ในวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของข้อสะโพกเสื่อมนะ ก็อย่างที่เห็นวันนี้เราได้โมเดลดีๆนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะสามารถอธิบายได้เลยว่าพัฒนาการของข้อสะโพกเสื่อมเนี่ยเป็นอย่างไรนะ ข้อสะโพกเสื่อมเป็นข้อที่พบเสื่อมได้บ่อยนะฮะ อันดับ 2 ถึงอันดับ 3 นะครับนะข้อที่พบเสื่อมมากที่สุดเนี่ยเป็นข้อเข่านะ ข้อที่รองลงมาเนี่ยก็จะเป็นข้อสะโพกนะครับ ถัดมาก็จะเป็นข้อนิ้วหรือข้อไหล่นะครับ ทีนี้ในคนไทยเนี่ยปรากฏว่าข้อสะโพกเสื่อมเนี่ยพบได้น้อยกว่าข้อเข่าเสื่อมอย่างมากนะครับ เพราะว่าด้วยรูปร่างทางกายวิภาคของเราเนี่ยแล้วก็การใช้งานของเราเนี่ยนะฮะข้อสะโพกเราใช้น้อย เราใช้ข้อเข่าเยอะกว่านะครับ กลุ่มคนที่มีข้อสะโพกเสื่อมเนี่ยจริงๆเราพบว่าอยู่ที่อเมริกาหรืออยู่ที่ยุโรปนะครับ คนกลุ่มนั้นหรือเป็นกลุ่มเขาเรียกว่าคอเคเชียนเนี่ยนะครับ จะมีลักษณะของข้อสะโพกที่มัน มีรูปร่างที่มีความ น่าจะเป็นที่จะเกิดข้อสะโพกเสื่อมมากกว่านะครับ ปกติข้อสะโพกคนเราเนาะก็อันนี้คือข้อสะโพกปกติก็คือสีฟ้าผิวข้อยังอยู่ทั้งหมด อันนี้ข้อเบ้าสะโพกนะฮะนะก็จะมีการถูไปถูมาถูไปถูมา ทีนี้การที่จะเกิดข้อสะโพกเสื่อมได้ง่ายนะ อันนี้ทุกคนอาจจะอยากฟังก็คือการที่เราชอบนั่ง งอเยอะๆพองอเยอะๆปุ๊บเนี่ยดูนะฮะตรงบริเวณขอบตรงบริเวณเนี้ยกับขอบตรงเนี้ยพอเวลามันถูกันมันจะกดกันอย่างนี้มันจะกดกันอย่างนี้นะครับ มันจะทำให้เกิดข้อสะโพกที่มันมีการ สึกบริเวณขอบมาก่อน แล้วพอขอบมันสึกปุ๊บเนี่ยพอเราถูไปตรงนี้เป็นส่วนที่เรียบใช่ไหมฮะพอมีส่วนที่มันไม่เรียบสักจุดหนึ่งเนี่ยพอขยับไปขยับมาปุ๊บมันก็จะเกิดการเสื่อมได้ง่ายนะครับ อันนี้ก็คือกลไกที่เกิดเสื่อมขึ้นเอง ปกติแล้วเนี่ยจะเกิดประมาณสักอายุ 65 ปีขึ้นไปนะครับ ในคนไทยเนี่ยเราพบว่าประมาณสัก 60 ปียังไม่ค่อยเป็นนะครับ แต่จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นข้อสะโพกเสื่อมในคนกลุ่มอายุน้อยก็คือ 40 ถึง 50 ปี อันนี้เกิดได้อย่างไร กลุ่มนี้เนี่ยมักจะเกิดจากการที่มีการบิดนะฮะเล่นกีฬาที่มันมีการบิดข้อสะโพกมากๆนะครับ หรือมีการนั่งยองๆหรือ งอเข่าเยอะๆ พวกนี้เนี่ยก็จะทำให้ข้อสะโพกมีการถูทีนี้พอมันถูกันเนี่ยนะฮะตรงบริเวณเนี้ยมันจะไปถูกับตรงบริเวณนี้นะครับ ก็จะมีการกดพอมันกดปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีอาการเจ็บแป๊บแรบที่บริเวณกระดูกตรงใกล้ๆขาหนีบนะฮะมันจะเจ็บร้าวๆตรงนี้เนี่ยเราเรียกกันว่า ข้อสะโพกหนีบหรือ impingement นะฮะอันนี้นะ ท่าที่ตรวจแล้วเจอบ่อยๆเนี่ยก็คือท่าที่เราจะ ดูนะฮะเนี่ยยกขาขึ้นมานะลองตรวจตัวเองก็ได้นะฮะแล้วก็บิดเข้าในอย่างเงี้ยปุ๊บมันจะมีการเจ็บที่บริเวณขาหนีบทันทีนะโรคนี้เนี่ยเอ็กซเรย์อาจจะไม่ได้เห็นชัดเจน แต่ว่าเราจะเห็นชัดเจนในการทำ MRI นะครับนะส่วนใหญ่พวกนี้ก็ ถ้าไม่มีอาการมากนะฮะเราก็หลีกเลี่ยงการใช้ท่านั้นๆแต่ถ้ามีอาการมากเราก็อาจจะกินยาพวกกลูโคซามีนก็อาจจะช่วยได้บ้างนะครับสุดท้ายถ้าไม่ดีขึ้นจริงๆก็อาจจะต้องส่องกล้องเข้าไปตัดบริเวณที่มันมีการหนีบอยู่หรือมีการนูนเกิดขึ้นซึ่งถ้าใครที่เป็น impingement เนี่ยในอนาคตมีโอกาสที่ข้อสะโพกเนี่ยจะเสื่อมเร็วกว่าคนอื่นๆทั่วไปนะครับทีนี้ในอีกกลุ่มหนึ่งที่เราพบได้ก็คือหัวกระดูกสะโพกตายนะ กระดูกสะโพกตายเนี่ยคือเป็นยังไงปกติแล้วหลอดเลือดเนี่ยมันจะวิ่งขึ้นมาบริเวณขอบตรงนี้วิ่งขึ้นมาเพื่อมาเลี้ยงหัวนะครับไม่ได้อยู่ข้างในนะมันวิ่งขึ้นมาตามขอบทีนี้สำหรับคนที่กินเหล้าสูบบุหรี่ทำให้เส้นเลือดตรงบริเวณนี้เนี่ยมันมีการตีบจะทำให้ หัวเนี่ยมันไม่มีเลือดมาเลี้ยงพอหัวไม่มีเลือดมาเลี้ยงปุ๊บจากที่มันแข็งๆนะฮะแต่ว่ามันจะมีผิวข้อที่นิ่มนะมันจะทำให้มันนิ่มลงไปเลยนิ่มแบบนิ่มสุดๆพอเวลา กระทบกับสิ่งที่มันแข็งกว่าเนี่ยมันก็จะเกิดการยุบของหัวสะโพกพอยุบลงปุ๊บเนี่ย ของสองสิ่งที่มันไม่เรียบนะฮะฝั่งหนึ่งยุบฝั่งหนึ่งเรียบพอถูกันไปมันก็จะเกิดการบาดพอบาดปุ๊บด้านนี้ก็จะยุบด้วยพอยุบทั้งสองด้านคราวนี้ก็จะเสื่อมไปกันใหญ่เพราะฉะนั้น หัวสะโพกตายเนี่ยจะเป็นภาวะที่เกิดข้อสะโพกเสื่อมค่อนข้างมากได้ในคนไทยนะเพราะคนไทยเราเนี่ยก็มีทั้งสูบบุหรี่และกินเหล้าค่อนข้างเยอะนะครับนะกลุ่มนั้นก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ทำให้เกิดข้อสะโพกเสื่อมได้นะครับทีนี้ การเสื่อมเป็นยังไง step ถัดมาพอเสื่อมใช่ไหมฮะ อย่างนี้ที่ผมบอกว่าผิวมันก็จะสึกมันไม่เรียบนะมันก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อพอมันไปถูกับข้อสะโพกเนี่ยนะฮะตรงเบ้าสะโพกเนี่ยมันก็จะมีการทำให้บริเวณนี้สึกไปด้วย สึกมากไปกว่านั้นก็จะทำให้มันเกิดการยุบตัวเห็นไหมฮะอันนี้มันมีการยุบตัวมันไม่กลมแล้วถ้าเทียบกัน2อัน ยุบเตี้ยลงและยังมี ขลุกขลักอีกต่างหากส่วนเบ้าก็จะเละเป็นแบบนี้นะฮะสุดท้ายแล้วเนี่ยการรักษาถ้า อันนี้ก็คือจะรักษาใกล้เคียงกับข้อเข่าเสื่อมเหมือนกันหนึ่งถ้าใครก็ตามที่เอ็กซเรย์แล้วเสื่อมแต่ไม่มีอาการหรืออาการน้อยยังอยู่ได้ใช้ชีวิตได้ปกติ ขยับอาจจะ มีการงอสะโพกได้น้อยลงนะฮะเพราะว่ามันมีการสึกบางมุมมันทำไม่ได้แต่ยังใช้ชีวิตได้อยู่ก็ไม่ต้องทำอะไร ถ้าเกิดว่ามีอาการเจ็บหรือปวดเฉยๆเนี่ยก็ให้รักษาอาการเจ็บนะครับก็คืออาจจะเริ่มจากการกินยาแก้อักเสบถัดมาก็กินพวกกลูโคซามีนพวกนี้ก็จะช่วยได้มี paper อยู่ 1-2 paper ที่สามารถกินกลูโคซามีนแล้วจะทำให้ข้อสะโพกเสื่อมระยะน้อยๆเนี่ยอาการดีขึ้นได้ step ถัดมาก็คือการฉีดเกล็ดเลือดหรือฉีดสเตียรอยด์เข้าไปในบริเวณข้อนะฮะเราก็จะฉีดเข้าไปด้านหน้าเลยนะตรงบริเวณขาหนีบเข้าไปนะแต่ว่าระดับที่เป็นเนี่ยก็ควรจะเป็นประมาณระดับนี้ ถ้าเกิดว่าสึกมากๆขนาดนี้ส่วนใหญ่ฉีดไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับแต่ก็อาจจะลดอาการปวดได้บ้างนะอาการหลักของข้อสะโพกเสื่อมก็คือปวด ผิดรูปแล้วก็ขยับไม่ได้หรือ limit range of motion คือขยับแล้วมันอาจจะบิดขาเข้าในไม่ได้นั่งขัดสมาธิไม่ได้พวกนี้ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่เป็นได้3ข้อนี้เนี่ยเราต้องดูว่าเป็นอะไรถ้าปวดอย่างเดียวกินยาแก้ปวดแล้วหายไม่ต้องทำอะไร ถ้าฉีดยาแล้วหายปวดก็ไม่ต้องทำอะไรส่วนการผิดรูปเนี่ย ถ้าผิดรูปแล้วยังทนได้ก็ไม่ต้องผ่า อันสุดท้ายก็คือการที่เรานั่งขัดสมาธิไม่ได้หรือเรานั่งท่าบางท่าไม่ได้ถ้ามีความจำเป็นต้องใช้ท่านั้นจริงๆเราก็อาจที่จะต้องทำการผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกนะฮะเปลี่ยนข้อสะโพกเป็นยังไง นะก็คือเราจะเอาเบ้าเนี้ย ออกนะครับแล้วเราก็จะใส่เบ้าเทียมที่เป็นเหล็กแล้วข้างในก็จะมีพลาสติกเห็นไหมฮะ พลาสติกตัวนี้เนี่ยก็จะเอาไว้ถูกับหัวสะโพกอย่างนี้นะฮะซึ่งเหล็กที่ใส่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราจะเจาะรูนะฮะลงไปแล้วเราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ นะครับ ง่ายๆนะเจาะรูแบบนี้ นะฮะตัดหัวกระดูกตัดหัวทิ้งไปเลยแล้วก็ใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บเบ้าเนี่ยเราก็ เจาะเข้าไปนะฮะเจียบริเวณขอบแล้วก็ใส่เข้าไป ซึ่งพอใส่เข้าไปตรงนี้ปุ๊บก็จะทำให้ขยับได้ คนถามว่าผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกต้องระวังอะไรบ้างส่วนใหญ่สิ่งที่ต้องระวังคือหลุดนะฮะเพราะว่าเนื้อเยื่อที่มันหุ้มอยู่ตรงนี้แล้วก็คอสะโพกเนี่ยมันมีโอกาสที่พอเวลามันบิดปุ๊บแล้วมันจะหลุดออกมาแบบนี้ได้ นะฮะซึ่ง อันนี้เนี่ยก็จะมีการป้องกันได้โดยการ 1 แผลทางเข้าของแผลเนี่ยถ้าเกิดเราเข้าด้านหน้าหรือเข้าด้านข้างเนี่ยโอกาสที่จะหลุดเนี่ยก็จะน้อยกว่าเข้าด้านหลังซึ่งอันนี้เนี่ยอาจจะต้องคุยกับคุณหมอผ่าตัดใครที่จะทำการผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกเนี่ยก็ ให้สนใจนิดนึงเรื่องของแผลถ้าเข้าด้านหน้าหรือเข้าด้านข้างโอกาสหลุดน้อยกว่าเข้าด้านหลังนะครับด้านหน้าเนี่ยประมาณ 1% ด้านข้างประมาณ 2% ด้านหลังเนี่ยประมาณ เกือบ 5% นะครับทีนี้อีกอันนึงที่เราจะต้องระวังเลยก็คือเรื่องของท่าทางในการใช้ชีวิตนะแน่นอนถ้าเกิดว่าเราผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกเนี่ย แล้วเราบอกโอ้โหเราอยากจะไปปีนหน้าผาเลยเนี่ยนะครับหรือเราอยากจะไป เล่นยิมนาสติกเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าโอกาสที่ข้อมันจะหลุดเนี่ยมันมี เราก็เลยมีวิวัฒนาการของตัวข้อสะโพกเนี่ยนะครับโดยการที่ทำให้หัวเนี่ยมันใหญ่ขึ้นเขาเรียกว่า Big Head คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใส่เหล็กที่เป็นชนิดพิเศษก็คือ หัวมันจะใหญ่กว่าเหล็กชนิดธรรมดานะราคามันก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ 10,000 ถึง 20,000 นะครับแล้วก็ตัวเบ้าตรงนี้ก็ต้องใส่ให้มันใหญ่ขึ้นเหมือนกันตามตัวนี้นะครับ ก็หลังจากที่เราใส่ไปถ้าเกิดว่าเราใส่หัวที่มันใหญ่ขึ้นเนี่ยนะก็จะทำให้ โอกาสที่จะหลุดเนี่ยมันลดลงได้เพราะฉะนั้น การผ่าตัดส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะเปลี่ยนข้อสะโพกเราจะห่วงเรื่องการติดเชื้อ 1% ซึ่งโอกาสน้อยอยู่แล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือเรื่องของสะโพกหลุดนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเกิดได้ตามที่บอกเป็นเปอร์เซ็นต์ไปแล้ว วิธีการป้องกันก็คือท่าทางนะครับ อย่านั่งขัดสมาธิอย่านั่งพับเพียบ มันก็จะโอกาสหลุดน้อยลง และถ้าเกิดว่าเรายอมลงทุนเสียค่าเหล็กเพิ่มนะฮะคือใช้หัวใหญ่ก็มีโอกาสที่จะหลุดน้อยลงเหมือนกัน วันนี้ก็สรุปง่ายๆนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของข้อสะโพกเสื่อมรวมไปถึงการผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพก เราจะต้องระวังอะไร แล้วเราดูแลยังไง วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ